สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าตามต่อรุ่นต่อจากแนวทางหุ้นฮั่งเส็งเนาะแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายแนวทางของวันพุธวันที่13เดือน8จากเดือนสิงหา2568จ้า สำหรับผลของที่12จากฮั่งเส็งแอดจอยเฮ็ดคลิปไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าผิดพลาดทางเทคนิคนิดหนึ่งก็เลยเฮ็ดใหม่ กะสิน โตติ๊กถูกอยู่เนาะ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดๆหน่อยๆมาเริ่มกันใหม่จ้ะสำหรับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่12นี่แนวทางได้เลขชนเนาะเช้ากับบ่ายได้เด่นโตเดียวกันจ้ะสำหรับตัวประกบคูณกับโตเดียวกันอยู่เนาะโอ้เบิ่นบ่มาเด้อจ้าวันที่12 3โซน2โซนเช้ากับบ่ายเลขเด่นเบิ่นบ่มาจากโตสำหรับผลจะรอบเช้ากับรอบบ่ายให้เด่น3กับ2วิ่งลูดจ้ะผลของรอบเช้าเข้ามา9 3 4ล่าง5 3จ้ะสำหรับแนวทางของเฮาเขาเด่น3รูด3เนาะเด่น3รูด3ของเฮามา2เด้งเนาะ มาบนมาล่างแม่นบ่จ้ะเนี่ย มา3 4บนจับคู่พลาดไปเนาะล่าง5 3โอ้โห3บน3ล่างกันเลยทีเดียวเนาะ3 4 3หาเลยก็ว่าได้เนาะจ้ะ รอบเช้าเขาเด่น3รูด3จากบนล่างสายวิ่งสายหลุดของเฮาใส่ยิบจับ3ไปวิ่งไปหลุดมาเด้งๆกันเลยทีเดียวจ้ะสำหรับรอบบ่าย9 6 8ล่าง8 7สำหรับแนวทางฮั่งเส็งหูซึกว่าสิไปทางแปลกๆอยู่เนาะ สำหรับรอบบ่ายก็คือ8บน8ล่าง6 8 8 7ก็ว่าได้เนาะ8บน8ล่างกันเลยทีเดียวสำหรับแนวทางของเฮามาแค่เลขเด่นวิ่งลูกจะรอบเช้าจะบนล่างสายวิ่งสายหลุดถ้ายิบจับไปวิ่งไปหลุดกับพอชิมิโชคอยู่บ้างเนาะเช้า สำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังแนวทางฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้า แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะ สำหรับมื้อนี้รอบเช้าให้เด่น4กับ3วิ่งรูดจะใช้วิ่งสลูดถ้ามักถ้าชอบก็วิ่งรูดได้จ้า จับคู่4 8 5 1 2เด่น3จับคู่9 6 8 7 3 4สำหรับรอบบ่ายให้เด่น8กับ7รอบบ่าย8 4 5 9 8 1แล้วก็2สำหรับเด่น7จับคู่9 4 3 5 7 7 6หรือ78ดีเอา78ละกันจ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งโตเน้นกันก่อนจ้า โตเน้นรอบบ่ายเด่น7เน้นไป73กับ75 89 85 38 37รอบเช้า45กับ49โอเคเรียบร้อยจ้ะนี่คือแนวทางหุ้นฮั่งเส็งของที่13จ้ะสำหรับแนวทางวันพุธมื้อนี้ตามนี่เลยจ้ะมื้อนี้ค่อยมาปังปังค่อยมาเด้งเด้ง เต็มเต็มเช้าบ่ายบนล่างละกันเนาะเอารับชมไปเป็นแนวทางจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจากก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีจ้า